นอนนะยักษ์
แป๊บๆก็ย่างเข้าสู่หน้าฝนอีกแล้วหานก็จะออกไปหาปลาตลอดเลยค่ะวันนี้ออกไปวางตาข่ายตั้งแต่เช้าเลยรอบแรกที่ไปดูปลาก็จะได้มาประมาณนี้เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งพี่หานก็จะไปดูช่วงค่ำค่ะ
พี่ วัน รอบ และ
เรามาดูกันนะคะว่าตอนค่ำพี่หานจะได้มาเยอะอีกไหมช่วงค่ำก็ได้มาหลายตัวเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาเก็บใส่ตู้เย็นก่อน แล้วเดี๋ยวตอนเช้าก็จะไปดูอีกทีนึงค่ะ
โอ้นอนนะยักษ์ ปลาดูไอ้น้องแม่ปลา เยอะแต่ว่าเมื่อวานเราก็ได้เยอะ สี่ตัวคุณก็มาว่าโอเคแหละได้
มุมนี้ก็จะเป็นมุมเดิมๆทุกครั้งมุมประจำทุกช่วงหน้าฝนพี่หานก็จะมาวางตาข่ายตรงนี้ตลอดเลยค่ะได้เวลาเก็บตาข่ายแล้วนะคะปลาที่ได้วันนี้ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าเราจะเอาไปรวมกับของเมื่อวานก็คงจะได้เยอะอยู่พอควรเลยค่ะได้ปลาหมอมาก็หลายตัวเดี๋ยวมันต้องแกงส้มมะละกอแล้วค่ะทุกคนแล้วมะละกอหลังบ้านมีสองต้นเป็นเต็มต้นเลยค่ะกินไม่ทันแล้วหน้าฝนนี่มันก็จะชุ่มฉ่ำแล้วก็ชื้นแฉะแบบนี้เลยบรรยากาศมันดีนะคะทุกคนแต่ว่ามันอาจจะไม่ดีสำหรับชาวสวนยางอย่างเราๆนะเพราะว่ามันจะทำให้ขาดรายได้ช่วงนี้ไปเยอะพอควรเลยถ้าเรารู้จักหากินในช่วงนี้นะมันก็จะได้ปลามาแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะเลยค่ะเราจะเอาปลาของเมื่อวานแล้วก็ของวันนี้มารวมกันก็ถือว่าได้เยอะทีเดียวนะคะแยกปลาหมอแล้วก็ปลาหางแดงไว้บางส่วนแล้วก็ส่วนนี้ก็จะให้แม่ย่าไว้ทำปลาส้มกินปลาที่ได้ทั้งหมดเกือบสี่กิโลเลยค่ะวันนี้จะทำสองเมนูนะคะก็คือเมนูปลาหางแดงต้มส้มค่ะคนใต้แถบอำเภอสทิงรวมถึงพื้นที่อื่นๆก็จะนิยมใช้น้ำส้มจากตาลตะโนดนะคะในการทำเมนูนี้เพราะมันจะอร่อยค่ะทุกคนเราก็จะผสมน้ำส้มตาลตะโนดกับน้ำเปล่าก่อนนะคะชิมรสให้เปรี้ยวได้ที่ตามที่ชอบแล้วเนี่ยก็นำไปตั้งไฟได้เลยค่ะ
ค่ะ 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 แต่ ค่ะ จะ ค่ะ ค่ะ ซึ่งค่ะ พระ คน
บุกระเทียมหอมแดงขมิ้นตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไปวันนี้ปลาหางแดงนะคะมีแต่ตัวโตๆแล้วก็เนื้อมันๆทั้งนั้นเลยค่ะมีไข่ด้วยนะเนื้อปลามันๆเวลานำมาทำกับข้าวมันก็จะอร่อยมากเลยตั้งไฟไปได้สักพักก็จะปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแล้วก็ผงปรุงค่ะเราจะเคี่ยวไว้น้ำงวดสักหน่อยนะคะเนื้อปลาจะได้มีความนิ่มก้างของเขาก็จะนิ่มพอใกล้จะยกลงจากเตาก็ใส่พริกขี้หนูลงไปได้เลยรสชาติของเมนูนี้ก็จะออกรสเปรี้ยวๆหวานๆนะคะซดน้ำได้คล่องคอมากเลยค่ะอีกหนึ่งเมนูก็คือแกงส้มปลาหมอใส่มะละกอถ้าได้ปลาหมอมาเนี่ยเมนูนี้มันต้องเข้าค่ะทุกคนเพราะว่ามันกินอร่อยมากจ
ค่ะ นะ ค่ะ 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 เลย ค่ะ อ๋อ
ริงๆ และก็จะใส่สองส้มค่ะ ก็คือจะใส่ส้มมะขามเปียกแล้วก็ส้มมะนาวแกงส้มที่ได้มันก็จะอร่อยครบรสเลยค่ะ
Now.
ทุกคนพี่แก้วอยากเก็บดอกชมจันทร์ผัดมากแต่ว่า คือฝนตก ชมจันทร์ลุยจะแม่แม่แต่เนาะ อืม เสียดาย
ตากัน <laughs> ได้เยอะมาก
เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะ กับข้าวบ้านๆของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนมาค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ
เอาไป
อร่อยไหม
อร่อยมาก